อ่านแล้วรู้เลย ณวัฒน์เปิดคำใบ้แฉหวยออนไลน์เจ้าดัง แบบนี้ก็มีด้วยเป็นอีกหนึ่งคนดังที่เคลื่อนไหวแสดงความคิดเห็นถึงสถานการณ์ต่างๆของบ้านเมืองอยู่เรื่อยๆ อย่างณวัฒน์ อิสระไกรศีล อย่างล่าสุดได้โพสต์เฟซบุ๊ก ณวัฒน์ อิสระไกรศีล มิสเตอร์ณวัฒน์ อิสระไกรศีล ถึงประเด็นลอตเตอรี่ออนไลน์ระบุว่าถ้าเป็นคุณต้องไปมอบเงินให้คนถูกรางวัลที่หนึ่ง และเขาขอดูสลากใบที่ถูกรางวัลที่หนึ่งก่อน แต่ถูกปฏิเสธไม่ให้ดูในทุกรูปแบบ เราควรจะไปถ่ายภาพมอบเงินเพื่อทำ พี อาร์ ให้ไหมครับ ฝากถามความเห็นแฟนคลับครับต่อมาโพสต์ว่ามีผู้หวังดีหลังไมค์มาเล่าว่าหลังหวยออกสามารถซื้อรางวัลที่หนึ่งกับเจ๊นอทันที แต่แค่จ่ายค่าขนมเพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ท่ามกลางแฟนคลับที่แสดงความคิดเห็นต่อเป็นจำนวนมาก ทั้งบอกว่านอไหนไม่รู้ แต่พวกพิมพ์พาดพิงระวังโดนฟ้องนะ รู้เลยนอที่พูดถึง คือคนที่บอกว่าถูกสองร้อยใบใช้วิธีเดียวกับดาราฟอฟอที่ชอบขายของคลังเสริมดวงว้ายคนโป๊ะกันเยอะนะคะ ตอนแรกคิดว่าทำไมรางวัลที่หนึ่งถึงกองรวมกันถูกหนักหนักหนักกันทั้งนั้นไม่กระจาย ตอนนี้ถึงบางอ้อละ เพิ่งอ่านข่าวเมื่อกี้เลย จะใช่หรือเปล่านี้ไม่แน่ใจ แต่นอเหมือนกันเป็นต้น